ไวรัสติดต่อแพร่กระจาย ใครๆก็ไม่ต้องการ แต่วันนี้ทุกคนจะยิ้มรับกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ New Gen Virus Plus ทุกวันนี้มีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในสังคมของเรามากมาย แต่หลายสิ่งนั้นยังคงเกิดขึ้นอยู่แค่เพียงในวงแคบๆ จะดีแค่ไหนถ้าสิ่งดีๆในสังคมถูกส่งต่อ จะดีแค่ไหนถ้าสิ่งดีๆถูกเผยแพร่ออกไปในสังคมวงกว้าง เปรียบเสมือนกับไวรัส แต่เป็นไวรัสแนวบวก ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ที่จะมอบให้กับสังคม แผนงานสุขภาวะเด็กและเยาวชน โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับ ภูมิใจสร้างสรรค์ มหกรรมเด็กแนวบวกครั้งที่สาม ตอน New Gen Virus ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สร้างเด็กไทยเพื่อชุมชน แผนงานสุขภาวะเด็กและเยาวชน หรือเด็ก plus ดำเนินงานภายใต้แนวคิดหลักคือ ต้นทุนชีวิต แนวคิดเชิงบวก โดยต้นทุนชีวิตของเด็กและเยาวชน นั้นประกอบไปด้วยพลังห้าด้าน คือพลังตัวตน พลังครอบครัว พลังสร้างปัญญา พลังเพื่อนและกิจกรรม และพลังชุมชน ซึ่งจากผลการสำรวจต้นทุนชีวิตเด็กและเยาวชนไทยจากทั่วประเทศ ล่าสุดพบว่า ต้นทุนชีวิตที่ควรได้รับการส่งเสริมมากที่สุด ได้แก่ พลังตัวตน ในการกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ตนเองเชื่อ พลังครอบครัว ในด้านการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆกับครอบครัว พลังสร้างปัญญา ในด้านการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็น เรื่องราวที่สร้างสรรค์กับบุคคลอื่น พลังเพื่อนและกิจกรรม ในด้านการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางศาสนา และพลังชุมชน ในด้านของการมีจิตอาสาทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม แผนงานสุขภาวะเด็กและเยาวชน หรือเด็ก plus จึงผลักดันและเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพลังดีให้กับชาติ ผ่านงาน มหกรรมเด็กแนวบวกครั้งที่สาม ตอน New Gen Virus ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สร้างเด็กไทยเพื่อชุมชน เพื่อสร้างให้เยาวชนไทยกลายเป็นเด็กยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในทางที่ดี สี่ ด้าน ได้แก่ รู้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านข้อมูลข่าวสาร และสื่อต่างๆในสังคม เป็นเด็กที่กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ กล้าเสนอความคิด โดยเคารพกติกาของสังคมและบ้านเมือง มีทักษะการเป็นผู้ให้ แบ่งปันน้ำใจ รู้จักการให้อภัย และมีจิตใจที่เป็นจิตอาสา นำเอาศาสนา วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นวิถีทางในการดำเนินชีวิต สิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดเด็กสายพันธุ์ใหม่ หรือ New Gen Virus ซึ่งเปรียบเสมือนกองกำลังเยาวชนคุณภาพ ที่พร้อมจะแพร่กระจายไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆในสังคม เพื่อเสริมสร้างต้นทุนชีวิตของเยาวชนทั่วประเทศ ให้เป็นเยาวชนที่ดี และมีคุณภาพของชาติต่อไป